บทที่ 22 สระเอีย ปอเอีย เปีย ตอเอีย งอ เตียง ปอเอีย เปีย ลอเอีย เลีย สอเอีย เสีย ตอเอีย เตีย ไม้โทเตี้ย ตอเอียงอ เตียง ขอเอียงอ เขียง รอเอียวอ เรียว ขอเอียวอ เขียว ทออุ ทุ รอเอียนอ เรียน ทุเรียน รอโองอ โรง รอเอียนอ เรียน โรงเรียน เปีย เลีย เสีย เตี้ย เตียง เขียง เรียว เขียว ทุเรียน โรงเรียน